ฟังข่าวจากนายกไหม เรื่องคนละครึ่ง
อืม
เปิดกระเป๋าตังรอได้เลย
ในเรื่องมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยในฐานะ
ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าไปบริหารประเทศ แต่เป็นสิ่งที่เราเตรียม พร้อมหลังนะครับ หลังไมค์นี่คือการเตรียมพร้อมเมื่อเราสามารถเข้าไปบริหารราชการแผ่นดินได้ก็จะได้ดำเนินการทันที
นโยบายโครงการคนละครึ่งเขาเปิดกระเป๋ารอได้เลยไหมคะตอนนี้
รอได้ครับรอได้ครับครับ เดี๋ยวในรายละเอียดก็จะให้ทางท่าน เอกนิติได้ชี้แจงนำเรียนประชาชนนะครับ ว่าถึง แผนที่เราได้วางเอาไว้ แล้วก็ การดำเนินการเมื่อเราเข้ามาบริหาร อย่างเต็มตัวแล้วก็จะมีวิธีการไงที่ทำให้เราดำเนินการในเรื่องนโยบายนี้ได้ให้ได้เร็วที่สุด
อ้าวนี่คนละครึ่งเนี่ยมีแน่
อืม
แต่จะทำได้ถึงขนาดไหนอันนี้ตามดูหมายถึงวงเงิน มีข้อเสนอจากภาคเอกชนนะน้อง สมาคมที่เกี่ยวข้องกับค้าปลีกเขาบอก วันละ300ได้ไหม
อืม
ที่มีข้อมูลอ่ะ
ค่ะเพราะว่าตอนนี้วันละ เดิมเนี่ยคนละครึ่งเนี่ยวันละ150อยู่ ใช่ไหมคะถ้าเกิด2ขาก็เป็น300
เพิ่มวงเงินจากวันละ150เป็น300บาทต่อวัน
ค่ะ
และจำกัดเดือนละ 1,500 บาท
ระยะเวลา2เดือนตุลาถึงพฤศจิกา
ก็แปลว่าเดือนละ 3,000 2 เดือนก็ 3,000 โครงการนี้ และขยายครอบคลุมร้านค้าทุกประเภทไม่มีเงื่อนไข สมาคมค้าปลีกยังอดเสียดายโครงการ Easy e-Receipt ไม่ได้เหมือนกัน
อยากให้ทำเฟส2ค่ะ
ระยะขอวงเงินสูงสุด
100,000เลย
100,000 ระยะเวลาตุลาถึงธันวา68 ครอบคลุมสินค้าทั่วไป
โอท็อปด้วยแล้วก็สินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
คือข้อนี้เนี่ยผมตอบแทนได้เลย ตุลาถึงธันวาทำไม่ได้ เพราะอะไร
ปีงบประมาณใหม่
ไม่ใช่ เพราะของปีนี้เนี่ยทำไปแล้วตอนต้นปี
อ๋อที่ไปซื้อกันไปแล้ว
ใช่ไปซื้อไปแล้วตอนต้นปีซึ่งถือเป็นปีภาษีใหม่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าจะทำมันต้องทำหลังปีใหม่
ต้อง ค่ะปีหน้าให้เป็นปีภาษีปีหน้า
ให้ไปหักภาษีปีโน้น นึกออกใช่ไหม
ค่ะ
Easy e-Receipt แต่คนละครึ่งเนี่ยมาแน่ ฟังดู พูดถึงเมื่อวานนี้เปลยไป น้องคิดว่าคุณสิริพงษ์อาคสุกุลเกียรติรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยจะมีตำแหน่งอะไร เดิมผมก็คิดว่าสงสัยเป็นเลขานายกแง่เลย
โฆษกรัฐบาลหรือเปล่า
พี่คิดว่าโฆษกรัฐบาลมากกว่า
ค่ะ
และเลขานายกน่าจะเป็นคุณไตรสุรีเหมือนเดิม เพราะเป็นเลขาคุณอนุทินมาตั้งนานแล้วเนี่ย ตั้งแต่สมัยไหนสมัยไหนใช่ไหม นี่ อันนี้น่าจะเป็นโฆษกรัฐบาล ใช่ไหม
มีความเป็นไปได้ ค่ะ
ระหว่างรอ น้องรู้สึกยังไงกับพระรูปดัง ดังไหม
ดัง
มากไหม
มากค่ะเป็นที่รู้จักในวงกว้างเป็นที่เคารพศรัทธา มาก
เพราะอะไร
ๆด้วยคำสอนด้วยวิธีเทศของท่าน
แล้ว
ด้วยสิ่งที่เราเห็นจากข้างนอก
แล้ว
ค่ะ ก็ตกใจอีกแล้ว
ฮะตกใจ
<laughs> ตอนนี้จะไม่เหลือแล้วเนี่ยค่ะเหลือพระพยอม ใช่ไหมคะ
น้องใช้คำว่าจะไม่เหลือเลยเหรอ
ก็ตอนนี้มีเหลือไหมอะคะ
เยอะแยะไป
ไหน
น้องใช้คำนี้ได้ไงว่าไม่เหลือเลย ฮะ
หมายถึงพระดังๆที่เป็นที่รู้จักอะค่ะ
ก็ขนาดแพรรี่เนี่ยถึงขนาดไปกอดขาพระพยอมเลยนะ
ใช่
ฮะ
ใช่ค่ะ
ว่า
ยังเหลืออยู่รูปนึงเนี่ยค่ะ ค่ะ
ทำไมไม่ตั้งรัฐมนตรีสักทีเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะต้องตรวจสอบคุณสมบัติ
ใช่ค่ะ
ซึ่งวันสัปดาห์นี้คงจะเสร็จ
ทูลเกล้า
นายกอนุทินจะทูลเกล้าสัปดาห์นี้เจ้าตัวยืนยันอย่างนั้นตอนนี้เนี่ย 100% แล้ว
รายชื่อใกล้จะ 100% แล้วเหลือเพียงแค่การตรวจสอบประวัติค่ะ ก็ภายในสัปดาห์นี้ล่ะค่ะจะนำขึ้นทูลเกล้า
ตอนนี้เลขาครม.รายงานความคืบหน้าการตรวจประวัติยังไงบ้างครับ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับเนี่ยเดี๋ยวก็เร่ง ไป เรียกว่ารายชื่อก็ 100% แล้วล่ะ
ในสัปดาห์นี้ใช่ไหมคะ
โอ้ต้องสัปดาห์นี้แหละครับถ้าโปรดเกล้าลงมาแล้ว ก็ รอ ถวายสัตย์หลังจากนั้นก็ เราก็คงทำงานได้ระดับหนึ่งเพราะว่าต้องเร่ง แถลงนโยบายก่อนการจะทำงานได้อย่างเต็มที่คือต้องแถลงนโยบายแต่ว่านี่คือการเตรียมนโยบายที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าเราทำปุ๊บถ้าทุกอย่างเรียบร้อยก็นัดท่านประธานรัฐสภา แล้วก็แถลงนโยบายแล้วก็ทำงานเลย นะพอแล้วนะ
ขอรายละเอียดทานชิมเมนต์อีกสักนิดนะครับ
เดี๋ยวถามท่าน
ถามท่านเกรียงไกรก็ได้
ไทยคุณเกรียงไกรไทยนุกูลภาพที่เห็นเมื่อสักครู่เนี่ยประธานสภาอุตสาหกรรม
ค่ะ
ก็จะมีนายกอนุทิน นำว่าที่รองนายกควบรัฐมนตรีคลังเอกนิติใช่ไหม
นิติทัณฑ์ประภาสค่ะ
เอกนิตินิติจันทร์ประภาสภาพขึ้นมาสิ แล้วก็มี ว่าที่รองนายกควบรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากร สุชาติชมกลิ่น
ใช่ค่ะ
หลายคนคือจงสงสัย กระทรวงทรัพย์ไปเกี่ยวอะไร อาจจะหมายถึงคงจะกำกับดูแลกระทรวงอุตสาหกรรมซึ่งมีว่าที่ไปด้วยไง
คุณธนกรวังบุญคงชนะค่ะว่าที่รัฐมนตรีอุตสาหกรรม
เห็นไหม ว่าที่รัฐมนตรีว่าการอุตสาหกรรม และยังมีว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ถูกไหม
คุณสุภจีสุธรรมพันธ์ค่ะ
นี่ เป็นการไปเปิดตัว อ้าว ว่าที่รัฐมนตรีช่วยคลังก็มานั่นน่ะ นึกภาพตอนที่ ปรากฏการณ์นี้เนี่ย มันคล้ายกับหลังเลือกตั้งปี66ไหม ครั้งนั้นเนี่ยคุณพิธาไปนะ ไปสภาอุตสาหกรรมไปกลุ่ม SME ไปหอการค้าจำได้ไหม
จำได้ค่ะ
แล้วไม่ได้เป็น แต่รอบนี้เป็นแล้วถึงไป หมายถึงสภาเนี่ยโหวตแล้วถูกไหม
ค่ะ
ท่านผู้ชมจำภาพได้ไหมเมื่อ2 ปีก่อนน่ะ
จำได้ค่ะ
<laughs> สุชาติมาแล้ว ไหน ช้ามากคือมันตรวจคุณสมบัติท่านผู้ชม ตรวจคุณสมบัติ มีประเด็นอีกไหม เอาประเด็นเรื่องแลนบิดเพราะมีข่าวว่าเป็นแนวทางที่คุณอนุทินจะเอากลับมานะ ถ้าเป็นนโยบายของเพื่อไทยก็จริง นโยบายนี้เนี่ย ดำเนินมาจนกระทั่งถึงขั้นจะเริ่มดำเนินการที่จะเปิดประกวดราคาแล้ว ดึงเอกชนเข้ามาทำโครงการแลนบิด และมีแนวทางที่ภูมิใจไทยมีแนวโน้มจะทำ ขณะที่แต่จริง4 เดือนนะ แต่มันก็ช่วงเวลาที่สามารถจะทำให้คืบหน้าได้ถูกไหม
ค่ะ
โครงการนี้พรรคที่ค้านคือพรรคประชาชน
ใช่
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ค้านหรือต้องการความรอบคอบฟังดูตอนนั้นค้านเลยนะ
คุณสิริกัญญาวันนั่งตรงนี้ค่ะ
ค้านไหม จำไม่ได้อะ
ค้าน
ค้านไหม เมื่อวานนี้นายกอนุทินว่ายังไงเนี่ย
ค้าน
แลนด์บริดจ์เราต้องมานั่งดู ในเรื่องของ คือไปดูมิติในเรื่องของการลงทุนคุ้มค่าอย่างเดียวหรือไม่เนี่ยมันไม่พอหรอกเราต้องดูมองไปทอดไปถึงอนาคตด้วยแล้วก็สิ่งที่มันจะทำให้เกิดการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจในประเทศไทยด้วยมันต้องดูในหลายมิติรวมกันนะครับเราอยู่ใน geo political นะครับสภาพภูมิประเทศที่ ภูมิรัฐศาสตร์ได้เปรียบอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเราก็ต้องใช้ความได้เปรียบเหล่านี้นะก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดเราอยู่ตรงกลางเป็นไข่แดงของอาเซียนเลยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเรายังมีโอกาสมากมายที่จะใช้ ข้อได้เปรียบเหล่านี้ในการ ขยายตัวทาง เศรษฐกิจและก็ในมิติอื่นๆของประเทศไทยได้อย่างมากมาย
ฟังนี้เอาครับ คุณอนุทินเอานะครับ
บอกจะมองเรื่องคุ้มค่าอย่างเดียวไม่ได้ต้องมองไปถึงอนาคตด้วย
อันนี้ก็เป็นแนวทางที่ต่างจากพรรคส้มนะ
ค่ะ
พรรคประชาชนถ้าจับใจความได้ว่าค้านถูกไหม
ใช่ว่าตอนนั้นบอกว่ามันไม่คุ้มค่ากับการลงทุน
อ่ะ